สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมมีของเล่นเก่าที่เพิ่งได้มาใหม่ จะมาอวดกัน นี่ครับ สำหรับวัยรุ่นยุค 90 จะรู้จักกันดีนะครับ ตัวนี้เป็น ซาวด์เบ้า เครื่องเล่นเทปในยุคนั้นนี่ต้องบอกว่า มันฮอตมากๆเลย และตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ของใหม่เพื่อทำให้เลียนแบบเก่านะครับ อันนี้คือของเก่า มาเดี๋ยวมาลองกัน นี่จิ๊กโก๋อย่างเรา นี่เลย หัวโจก วิธีใส่นะ วิธีใช้สำหรับเด็กๆ น้องๆ รุ่นใหม่นะ อาจจะยังไม่เคยเล่นนะ ที่เกิดไม่ทัน ต้องบอกว่ามันฮอตมากๆเลย ใส่เรียบร้อย ล็อก แล้วก็กด สงสัย ต้องล้างหัวเทปซะหน่อยแล้ว
ไม่ได้อะไรตอบแทน คิดแล้วทำไม ช่างโหดร้ายเหลือเกิน คืนวันผ่านไป
เสียงจากลำโพงตัวเนี้ย
เรี่ยวแรง
ต้องบอกว่า เสียงที่ดังเนี่ยมันมาจากลำโพงตัวนี้ที่มันมีรุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่มีลำโพงในตัวด้วย มันอาจจะฟังไม่ค่อยดีเดี๋ยวเรามาฟังเสียงลำโพงใหญ่กัน มันสามารถเสียบได้ด้วยนะมันมีรูให้เสียบ มันเป็นภาษาญี่ปุ่นไม่รู้ว่า มันเสียบน่าจะเป็นอันนี้แหละ แล้วเราก็ลองเปิดดู
เพราะฉันต้องเดินแข่งกับคน ของเธอ เหนื่อยหัวใจ
เป็นไง ต้องบอกนะอันนี้คือเป็นเสียงที่ดังมาจากเครื่องเล่นตัวนี้นะก็คือเป็นเสียงที่ดังมาจากเครื่องเล่นซาวด์เบ้าตัวนี้แล้วก็เสียงที่ได้ยินอยู่เนี่ย ต้องบอกว่าในยุคนั้นน่ะเสียงเนี้ยเป็นเสียงที่ แม่ง perfect มากอ่ะต้องบอกเลยเทปเนี่ยนะ ต้องบอกว่าแล้ว ที่ผมเก็บไว้ก็เยอะอยู่พอสมควร แล้วลองเช็คละยังใช้ได้ทุกแผ่น
ที่ต้องเสียเวลา อยู่ข้างๆอย่างหมดหวัง เบื่อเหลือเกิน กับความ
อันนี้คือเสียงพี่เต๋านะครับ แต่มันอาจจะเป็นเสียงที่ไม่คุ้นชินเท่าไหร่เพราะว่ามันดังมาจากเทปแต่ต้องบอกว่าในยุคนั้นเนี่ย เพราะมากแล้วก็ใครที่มีเนี่ย พกติดเอวไว้นะโอ้โหแม่งเท่มากๆสำหรับ
อยู่ข้างๆ
วัยรุ่นยุค 90 จะ เข้าใจกันดี
เบื่อเหลือเกิน
ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่อยากมีไอ้เจ้าตัว เครื่องเล่นซาวด์เบ้าตัวนี้นะ แล้วก็มันจะมีหลายรุ่นนะไม่ใช่มีแค่รุ่นนี้ ทักเข้ามาใน inbox ก็ได้ นะหรือใต้คอมเมนต์แล้วเดี๋ยวจะบอกกันว่ามีอะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอารูปมาให้ดูว่า มันมี รุ่นไหนบ้างยังไงบ้าง จะได้เผื่อใครที่สนใจแล้วก็อยากได้มาเก็บสะสมไว้ต้องบอกว่าเนี่ยเป็นของเก่าจริงๆนะ ไม่ใช่ของใหม่เลียนแบบนะอันนี้เป็นของเก่าจริงๆแล้วใช้ได้ 100% ต้องบอกว่า มันค่อนข้างที่จะหายากอยู่ตอนนี้ นี่ มันใช้พลังงานถ่าน 2A ยี่ห้อ Sony จริงๆมันมีหลายยี่ห้อแหละแต่ว่า ตัวเนี้ยที่ผมเอาตัวนี้มารีวิวให้ดูเนี่ย เพราะว่าผมรู้สึกผมชอบตัวนี้ผมก็เลยสั่งตัวนี้มานะแล้วสำหรับใครที่อยากได้ก็ ใต้คอมเมนต์เลย คอมเมนต์มาทักเข้ามาแล้วผมจะบอกพิกัดให้โอเคนะ ไปบ๊ายบาย
เอาสักทางอย่าเสียดาย ถามคำสุดท้าย ถามเธอตรงๆใจ ของเธอจะเลือกใคร